มีทั้งดอกเม็ดเล็กครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็เม็ดขนาดกลาง แล้วก็เม็ดใหญ่เลยครับ ก็สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับแม็กพิรพลนะครับกับช้างน้อยบ้านสวนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสวนพริกที่ได้ประมาณอายุประมาณอยู่3เดือนครึ่งนะครับเกือบครับประมาณ3เดือนกับอีก10กว่าวันครับที่ผ่านหน้าฝนมานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับครับไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหาชิ้นแน่ชิ้นย่างตามมาได้ ตัดเอาเด้อ
มา โอเค เอาเธอยังไปฟังหุ่นเหมือน <coughs> ก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นปลูกก็จะได้ประมาณ2เดือนครึ่งนะครับเพราะว่าผมปลูกห่างกันประมาณ เกือบ15วันเลยครับตอนนี้ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าเริ่มเขาเรียกว่าอะไร เริ่มต้นใหญ่แล้ว เริ่มพยุงต้นไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า ยังไม่ได้สักหลักพยุงต้นนะครับ เดี๋ยวแพนกล้องไปดูเลยจะเห็นดอกขาวๆเต็มเลยครับ พริกก็เริ่มแดงแล้วเก็บไปได้ครั้งหนึ่งแล้วครับ ก็อันนี้ก็จะ อีกประมาณไม่เกินอาทิตย์ครับก็จะเก็บได้อีกทีนึงครับ ลูกเขียวๆนี้เริ่มจะ เป็นสีโคกแล้วไปเรามาดู ตรงไหนสวยอ่ะตรงนี้ก็ได้ นะครับ ลมมาครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ อันนี้ผม เนี่ยพริกก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ลูกจะเป็นสีโคกประมาณนี้ครับ อีกหน่อยก็แดงเห็นไหม อีกหน่อยก็แดงครับอันนี้จะเป็นลูก ผมไม่อยากขยับเพราะว่าเดี๋ยว รากจะขาดนะครับปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวเก็บออกไปสักรุ่นหนึ่งเดี๋ยวผมก็ค่อยมาพยุง ลูกแดงก็มีแล้วนะครับ จะเห็นว่าไซส์ขนาดใหญ่นะครับตอนนี้ พ่อค้าแม่ค้าจะไม่ค่อยชอบกันนะครับไซส์ประมาณนี้ เพราะว่ามันลูกใหญ่แบบ ลูกใหญ่เกินนะครับ มา ก็จะเห็นโซนนี้ครับ พวกนี้จะมี ทั้งดอกครับมีเม็ดเล็กครับ ขยับเข้ามาใกล้ มีทั้งดอกเม็ดเล็กครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็เม็ดขนาดกลาง แล้วก็เม็ดใหญ่เลยครับ อันนี้จะได้ผลผลิตต่อเนื่องครับ ว่าแต่เราหยอดปุ๋ยดีๆครับได้แน่นอน ครับขยับมาเลย ผมจากที่ผมดูนะครับค่าเฉลี่ยตอนนี้ประมาณ ถ้าเก็บเขียวนี่จะได้ประมาณอยู่200กว่าถึง300ครับ ตอนนี้ เก็บเอาแต่ลูกใหญ่นะถ้าเอาลูกเล็กก็ได้ประมาณเกือบ400นะครับเพราะว่าผมปลูกถี่มากครับมันจะเยอะครับตัวนี้ เดี๋ยว เธอลองไปอยู่ฝั่งนี้ จะถ่ายดูพริกกัน ครับก็จะประมาณนี้เลย
เธอพริกมันแทบบ่เห็นเลย
อันนี้ถ้าต้นสมบูรณ์มันจะเป็นประมาณนี้ครับต้นสมบูรณ์ จะประมาณนี้เลยครับก็เก็บได้ประมาณครึ่งโลครับถ้าเก็บออกหมดนะถ้าเป็นพริกเขียวเก็บออกหมดก็ได้ประมาณครึ่งโลครับตอนนี้ เยอะอยู่ครับ แพนลองแพนกล้องไปดู นะ โอเค ไปเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันมา โอ้แดดแรงมาก จะต่างกันจากเมื่อกี้นะครับลองแพนกล้องไปดูครับ เขียวเลยครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู สักหลักนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ เสียงได้ยินไหม เนี่ยครับถ้าสักหลักดีๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ อันนี้ที่ใบเหี่ยวๆนะครับ ก็มันจะเป็นอาการของการขาดน้ำครับตอนนี้ผมไม่กล้าให้น้ำเยอะเพราะว่าเดี๋ยว ต้นพริกจะล้มนะครับ นี่ถ้าใบเหี่ยวเอาเลยครับขาดน้ำ เดี๋ยวผมจะค่อยๆให้ ประมาณนี้ เดี๋ยว วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูเพียงเท่านี้ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะครับครับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ โอเค